คือ ตอนนี้คือเราสัมผัสได้แล้วนะคะ ตามที่อาจารย์แจ้งถ้าใครสัมผัสได้ก็จดจำนะคะ เพราะว่าเรื่องราวอาจจะเล่าเยอะ อาจจะจำได้ไม่หมดก็พยายามจำให้ได้เยอะที่สุดนะคะ เพราะว่าวันนี้ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ เหมือนไม่ได้ไปเยอะ แต่ก็เหมือนเยอะค่ะ ต่อเลยนะคะ เมื่อนั่งสักพักเราก็ปฏิบัติถวายทุกๆพระองค์ไปด้วย ต่อมาก็ได้พูดคุยกับพระพุทธองค์ไว้แล้วกับองค์พระปฐม หรือพระพุทธเจ้าทุกทั้ง 28 พระองค์หรือหลายๆพระองค์นะคะ ที่ได้มาพูดคุยด้วยแล้วก็เชิญเข้าไปนะคะ วันนี้คือท่านไปรออยู่แล้ว หลังจากนั้นที่ เราได้ สัมผัสอยู่รอบๆตัวเสร็จ อาจารย์ก็ดึงจิตทุกคนหรือเชิญจิตทุกคนเนี่ยไปในแดนทิพย์นะคะ ตรงนี้เป็นแดนทิพย์เขาเรียกว่าแดนทิพย์พยากรณ์นะคะ คือตอนนี้เรากำลังเข้าไปสู่แดนทิพย์พยากรณ์ทุกท่านอาจจะไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่ ตรงนี้จะเป็นแดนทิพย์ที่ สำหรับผู้ที่มีบารมี ในการพยากรณ์ค่ะ ตรงนี้พอเริ่มเข้าไปปั๊บเราจะเห็นเลยว่าคุณเพชรมีที่นั่งประทับของตัวเองไว้แล้ว คือเป็นแดนทิพยากรณ์คือคนไหนที่ได้เข้าแดนทิพยากรณ์ก็จะเด่นในเรื่องการพยากรณ์ให้แก่บุคคลทั้งหลายก็จะมีความรู้ ในชะตาชีวิต หรือ ฝึกไปอีกสักระยะหนึ่งถ้าฝึกได้ดีความรู้พิเศษจะเกิดขึ้น ในการพยากรณ์การเกิดการเป็นการตายของแต่ละคนได้ค่ะรู้ที่ไปที่มารู้อดีตปัจจุบันอนาคตได้ค่ะ คือถ้ารู้แล้วว่าทุกคนในวันนี้มีภาระหน้าที่ หรือว่ามีบารมีด้านใดก็มุ่งตรงให้ฝึกเลย ไม่ต้องแปลกใจนะว่าต่อไปเอ๊ะทำไมเราฝึกมาทำไมเรามีความรู้พิเศษที่เกิดขึ้นทำไมเราสามารถ ดู ชะตาชีวิตของคนนี้ได้แล้วทำไมเราสามารถตรวจ หรือ สัมผัสได้ว่าเอ๊ะเขาจะต้องมาแบบนี้เขาจะเป็นแบบนี้มันเป๊ะมันจะเป๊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 ะไปเรื่อยๆเพราะว่าเรามีบารมีด้านนี้อยู่คือท่านคัดสรรไว้แล้วแล้วก็มี กายทิพย์ที่ลอยอยู่ในนั้นด้วยแล้วก็เป็นกายทิพย์ที่มีบารมีอยู่แล้วด้วย คือเหมือนได้คัดสรรหรือเลือกหน้าที่ไว้แล้วเพียงแต่ว่า เราต้องมาฝึกเพิ่มกำลังจิตเพื่อให้รู้ว่าหน้าที่ตัวเองเนี่ยอยู่ตรงไหนยังไงและทำไมมีหน้าที่ตรงนี้แล้วทำไมถึงมีบารมีอยู่ตรงเนี้ย คือมีการตกลงและคัดสรรกันไว้แล้วเรียบร้อยก็ เมื่อรู้แล้วว่าตัวเองมีหน้าที่อะไรตั้งใจปฏิบัติเพราะแดนทิพย์เหล่านี้จะไม่ค่อยมีคนได้เข้าไปหรือทราบง่ายๆถ้าไม่มีการคัดสรรหรือเลือกตำแหน่งไว้แต่ละคนแล้วแต่ถ้าเรารู้แล้วว่าเรามีหน้าที่อะไรมาแล้วมีบารมีด้านใด นั่นแหละไม่ต้องสงสัยเลยว่าเอ๊ะอยู่ดีๆทำไมเราถึงมีความรู้พิเศษเกิดขึ้น และทำไมเราถึงได้โดยง่าย เพราะว่าด้วยการที่สะสมบารมีมาหลายภพหลายชาติหลายภูมิ มาณปัจจุบันนี้อาจจะยังสัมผัสได้ไม่เต็มร้อยเพราะอาจจะยังไม่ได้ฝึก แต่เมื่อณถึงเวลาที่ร่างเปิดหรือว่าทุกพระองค์ได้มาสะกิดหรือมาสัมผัส หรือมาบอกกล่าว หรืออาจจะดลให้มาเจอ ผู้ที่สามารถบอกเราได้ เราก็จะรับทราบแล้วเราก็จะได้มุ่งตรง พอมุ่งตรงเราก็จะได้รู้วิธีการว่าเราจะต้องฝึกนะ มุ่งไปด้านนี้นะ แล้วบางทีอาจจะ ไม่ได้ฝึกยาก แต่ด้วยที่บารมีที่มันมีอยู่แล้ว มันก็จะเพิ่มพูน เกิดความรู้พิเศษเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ แต่การที่เราจะเกิดความรู้โดยอัตโนมัตินั้นก็คือ มันก็อาจจะมาไม่เต็ม เพราะว่าเขาจะต้องให้เชื่อมญาณหรือการฝึกเพื่อให้รู้ที่ไปที่มาก่อน เมื่อเรารู้ที่ไปที่มาแล้ว เราฝึก ด้วยความตั้งใจและปฏิบัติไปได้ถูกจุดหรือตรงเป้า ต่อยให้ตรงเป้าอย่างเงี้ยค่ะ ชกก็คือชกให้ตรงเป้า เราก็จะไปได้เร็วค่ะ ก็จำเป็นต้องรู้เป้าหมายหรือรู้จุด ประสงค์หรือว่ารู้ ที่กำเนิดหรือรู้ที่ไปที่มาของเราก่อน เมื่อรู้แล้วเราก็จะได้เข้าใจว่า ถ้าเรามีความรู้พิเศษตรงนี้เกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ ไม่ต้องสงสัยแล้วก็ไม่ต้องตกใจว่าเอ๊ะทำไมเราทำได้ เพราะมันมีบารมีมาอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเราต้องมากระตุ้น หรือสะกิดให้เขาออกมาทำงาน หรือกระตุ้นกายทิพย์ของเราที่มีอยู่ ในกายเราเนี่ยให้เขาออกมาทำงาน ก็คือฝึก เพื่อเชื่อมญาณ ฝึกเพื่อเชื่อมจิตเดิม เชื่อมจิตใหม่และจิตปัจจุบันควบคุมร่วมกัน แล้วก็ต่อยอดค่ะ เพราะว่าถึงเวลาเราก็จะได้ช่วยโดยอัตโนมัติ ผู้ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพัน ผู้ที่ฟ้าดินคัดสรรหรือต่างๆนานาก็ที่จะให้เราไปช่วยหรือว่า เราจะได้ช่วยเขา คือมันจะมาโดยอัตโนมัติค่ะ เพราะว่าทุกพระองค์ได้คัดไว้แล้ว แล้วก็เลือกไว้แล้วว่าให้เราได้ไปช่วย หรืออาจจะด้วยทิพย์อำนาจบารมีของเราเองที่เราตรวจญาณหรือพยากรณ์ไว้แล้วว่า หรือเรา จะได้ไปช่วยคนนี้ว่าจิตเราต้องช่วยคนนี้ให้ได้ จิตเรา จะต้องเมตตาคนนี้ให้ได้ มันจะเกิดขึ้นจากกายเราด้วยจิตเราด้วย แล้วก็เกิดจากการคัดสรร เกิดจากการ เขาเรียกว่า คัดมาให้เราหรือดลมาให้เราได้ช่วยเหลือ หรือฟ้าดินต้องการให้เราช่วยเหลือผู้ใด ท่านก็จะจัดสรรมาเลย หรือดลมาให้เราช่วย ทั้งที่อาจจะไม่ได้มีพื้นเพหรือว่า มีบุญสัมพันธ์เก่ากันมา แต่ท่านเลือกที่จะให้เราได้ช่วย เราก็จะได้ช่วยค่ะ เหมือนดลมาให้เราได้ช่วย บางทีเนี่ย ท่านอาจจะคัดแล้วว่าถ้าไปหาคนนี้อาจจะไม่ได้ เพราะเขาไม่ได้มีภูมิรู้ หรือความรู้ด้านนี้ก็อาจจะไม่ได้คัดไปหา ก็จะคัดมาหาเราโดยทั้งที่ไม่มีบุญสัมพันธ์ต่อกันเลยที่ผ่านมานะ ก็ไม่ต้องสงสัย เพราะบางอย่างคือมันมีที่ไปที่มานะคะ แต่ที่ไปที่มาอาจจะไม่ใช่แบบมีบุญสัมพันธ์ร่วมกันมาเลย แต่เป็นการคัดสรรหรือว่าดลให้เราไปช่วย หรือดลมาให้เราได้ช่วยเขา ตรงนี้มันมีที่ไปที่มาได้หลายหลายอย่าง เราก็ต้องฝึกพลังจิตเราให้เยอะให้สูง ให้มันดีที่สุด ความเป็นทิพย์มันจะได้เกิด ความเป็นทิพย์มันจะสะอาด มันจะบริสุทธิ์ถือศีลให้มั่น ถ้าทำได้เท่าไหร่ยิ่งดี การบริสุทธิ์ของใจเท่าไหร่การพยากรณ์ก็ยิ่งชัดเจนถูกต้องได้มาก ค่ะ ไปตามกำลังจิตของเราที่มันสะอาด แล้วก็มีความเมตตามากที่สุดมันก็จะดีที่สุด ต่อนะคะ เมื่อเข้าไปสู่แดนทิพยากรแล้วเมื่อไปถึง ก็จะเป็นสถานที่โปร่งโล่ง เป็นแสงทอง เป็นแสงทองตลอดนะ แต่เป็นแสงทองอ่อนๆ สว่างเหมือนเช้า เหมือนเช้ายามรุ่งอรุณค่ะ สว่างโปร่งโล่งเบาสบาย มีแสงสีม่วงประกายพรึกเยอะมาก เราเข้าไปเนี่ยก็คือเราจะรู้สึกได้เลยว่าเหมือนเราอยู่ในลูกแก้ว อยู่ในลูกแก้วทิพย์ ความเย็นความที่เป็นความใสสว่าง ได้ยินเสียงกระทบ เหมือนแก้วกระทบ กับเสียงที่มันเป็นปิ้งปังปิ้งปัง มันจะมีเหมือนลมพัด กระดิ่ง หรือว่าอยู่ใต้ต้นโพแล้วมีเสียงกระดิ่งที่พัดกิ้งกังกิ้ง ถ้าเราได้สัมผัสเราจะได้ยินว่า จะดังกังวานอยู่ตลอด ณในแดนทิพย์ตรงนั้น แต่ว่าจะเป็นเสียงดังที่ไม่ได้เป็นเสียงที่รำคาญ เป็นเสียงที่สนอหู เป็นเสียงที่ทำให้เรา สามารถฝึกจิตให้สงบได้ เป็นเสียงที่ทำให้เรา ขัดเกลาจิตใจให้เราเนี่ยมีความสงบ มีความเบา ความเย็น ความว่าง เข้าแดนทิพย์ตรงนี้จะเป็นผู้ที่นั่งปฏิบัติล้วนๆเลยนะ จะนั่งปฏิบัติแล้วตรวจญาณ ตรวจบารมีอย่างเดียวลงมาดูในโลกมนุษย์ค่ะ ถ้าพูดถึงเขาก็จะบอกว่าคล้ายๆเหมือนพระมหาพรหมศรีนาเป็นผู้จัดสรรชะตาชีวิต จะเปรียบเทียบคล้ายไหมก็คล้ายได้ค่ะ เพราะว่าก็เหมือนในดินแดนตรงนั้น คือ คล้ายๆกันค่ะ แต่ว่า ไม่ใช่เป็นที่ของ องค์พระมหาพรหมศรีนานะคะ แต่ว่าเป็นแดนทิพยากรค่ะ สำหรับผู้ที่จะได้มาพยากรณ์ช่วยเหลือในโลกมนุษย์ค่ะ มีความเป็นทิพย์ ก็จะมีองค์เทวพยากรณ์ท่านดูแลรักษาอยู่ในสถานที่ตรงนั้นค่ะ ท่านก็จะมีความเป็นทิพย์สวยงาม ท่านก็จะสวยงามคล้ายๆองค์พระมหาพรหมสีหน้านะคะ มีความเป็นทิพย์อยู่ แต่ว่ากายของท่านจะใส ใสโปร่ง ออกทองแล้วก็ออกเพชรค่ะ จะไม่ จะเหมือนที่เราไม่เคยสัมผัสมาก่อน หรืออาจจะไม่เคยเห็นรูปร่างท่านสง่างามมาก ค่ะ แต่งตัวมีเครื่องทรงที่สวยงาม ที่ตามที่ดูท่านมีพาหนะเป็นทรงม้านะคะ พาหนะของท่านเป็นม้าขาว ม้าเป็นม้าขาวที่ทิพย์มีความเป็นทิพย์ที่ใสมาก สง่างามมาก อ่ะ ต่อเลยนะคะ ต่อไปก็คือช่วงที่เราเข้าไป เราก็ได้กราบพระพุทธองค์ทั้ง 28 พระองค์แล้วก็อีกหลายๆพระองค์ ที่ทุกพระองค์ได้เชิญมาในหลายๆจักรวาลนะคะ ก็คือมาร่วมสร้างบารมีกัน คือณตอนนี้ก็คือองค์พระปฐมท่านก็จะได้กล่าวค่ะ ท่านก็จะได้กล่าวให้พวกเราได้เข้าใจก็ไปร่วมนั่งฟัง ที่ หลายๆพระองค์ท่านได้ มาร่วมเป็นสักขีพยานแล้วก็มาอวยพรให้ค่ะ ซึ่งพระพุทธองค์หลายๆพระองค์ก็ได้ นั่งยิ้มแย้ม เปรมปีแล้วก็เปรมปีดานะคะ ก็คือยินดีปิติกับทุกท่านที่มาในวันนี้ค่ะ ถือว่าทุกพระองค์ได้เลือกมาให้ทุกคนได้ทำหน้าที่ณวันนี้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ เป็นเรื่องที่คัดสรรไว้แล้ว เป็นเรื่องที่ ได้เลือกไว้แล้ว ตั้งแต่อดีตชาติมาจนถึงณปัจจุบันชาติ เพื่อ มาย้ำเตือน เพื่อมาบอกกล่าวถึงหน้าที่ให้ได้รับทราบแล้วก็รับรู้ ต่อไปจะได้ทำโดยที่ตัวเองอาจจะตกใจเลยว่า เอ๊ะ ทำไมเรามีความรู้พิเศษตรงนี้ขึ้นมา ทำไมเรามีบารมีด้านนี้ทั้งที่ไม่เคยคาดคิดว่าจะมี มันก็เป็นการที่เราต้องฝึกฝน เพราะเรามีกายทิพย์ที่ฝึกอยู่แล้ว เราก็ต้องดึงกายทิพย์ออกมาเชื่อมญาณ ให้ได้นะคะ พระพุทธองค์ท่านกล่าวนะ ก็คือองค์พระปฐมนั่นแหละ อาจารย์กำลังเรียบเรียงอยู่นะคะ เพราะว่าพยายามจดเพื่อจะได้ไม่ลืม คือจะได้เป๊ะกับคำพูดของท่านที่สุด ค่ะ ให้ตรงกับคำตรัสสอนของท่านนะ ก็คือ องค์พระปฐมและก็ หลายๆพระองค์ที่ได้ร่วมกัน พยากรณ์ไว้แล้ว แต่ท่านก็ให้องค์พระปฐมเป็นผู้ที่ตัดนะคะ ตัดกล่าวให้เราได้เข้าใจหรือ พุทธยาเขาเรียกว่าพุทธพยากรณ์ไว้ให้เราค่ะ ไปทุกท่านที่ไปณวันนี้นะคะ คือท่านได้บอกกล่าวนะคะว่าทุกท่านจะ เด่นในด้านทิพย์อำนาจพยากรณ์ตัวนี้นะอาจารย์จะเน้นย้ำอีกทีหนึ่งทุกท่านจะเด่นในด้าน ทิพย์อำนาจพยากรณ์ ให้ มุ่งมั่นปฏิบัติ เพื่อเข้าถึง ในการช่วยเหลือพุทธศาสนาต่อไป เพื่อให้เข้าถึงในการช่วยเหลือพุทธศาสนาต่อไป บารมี สร้างได้ด้วยจิตอำนาจที่ปฏิบัติชอบแล้วดีแล้ว ตรงนี้นะ เน้นย้ำให้ฟังแล้วก็สามารถไปเปิดย้อนฟังได้วันนี้ได้อัดไว้ให้อยู่เดี๋ยวค่อยไปเปิดย้อนฟัง ค่ะ หลังจากนั้นที่ทุกๆพระองค์ได้ทรงตรัสสอนหรือตรัสบอกแล้ว องค์พระปฐมได้แจ้งแล้วเราก็ได้นั่งถวายณตรงนั้นคือนั่งอยู่นานอยู่นะอาจารย์ก็ให้นั่งปฏิบัติถวายทุกๆพระองค์ร่วมกับทุกๆพระองค์เพราะทุกๆพระองค์ก็จะเน้นการนั่งปฏิบัติ แล้วจะไม่ค่อยพูดจาไม่ค่อยพูดคุยกันนะจะใช้จิตคุยกัน อย่างเดียว คือนั่งเนี้ยก็คือส่งกระแสจิตคุยกันหรือสื่อสารกันแต่ที่ตรงนั้นเพราะมีความเป็นทิพย์มากกายแต่ละท่านก็จะเป็นกายทิพย์ที่เป็นกายใสนะคะกายโปร่งใสเหมือนแก้วค่ะเพราะในแดนทิพย์ตรงนี้จะมีความใสและเป็นแก้ว ทุกคนที่นั่งในวันนี้ก็คือครอบแก้วไว้ทั้งหมดค่ะวันนี้ให้นั่งอยู่ในแก้วครอบแก้วเป็นวงกลมใส จะมีความเป็นทิพย์สว่างใสมากค่ะเป็นการทรงบารมี ที่เป็นทิพย์อำนาจ ตอนนี้ก็คือพอนั่งถวายเสร็จแล้วก็คือรวบรัดตัดต่อเลยนะเดี๋ยวจะยาวแล้วจะนานไป ก็ได้ขอบพระทัยพระองค์ท่าน แล้วก็ได้ถวายบุญ ทุกๆพระองค์ ให้พระองค์ได้รับบุญในการปฏิบัติในวันนี้ของทุกท่าน ก็ กราบขอบพระคุณพระองค์ท่านทุกพระองค์ท่านก็ได้ บอกกล่าวลากลับทุกพระองค์ก็ได้เสด็จกลับเบื้องบนไปในที่ของพระองค์ท่านค่ะ ในทิพย์วิมานของพระองค์ท่านที่ ได้ สิงสถิตหรือสถิตอยู่ค่ะต่อมา หลังจากนั้นเราก็นั่งถวายอีกสักหน่อยก็คือนั่งปฏิบัติถวายต่ออีกสักหน่อย ก็ได้ลากลับ หลังจากนั้นอาจารย์ก็พากลับนะคะพากลับเหาะลงมาด้วยลูกแก้วครอบอยู่ก็พากลับเข้าล่างณวันนี้ คือไม่ได้พาไปหลายที่นะเพราะว่าวันนี้ถือว่าเป็นที่ที่สุดยอดแล้ว ของทุกท่านณวันนี้ก็พาไปประมาณนี้ แต่ว่ารอบๆตัวที่เราไปตลอดก็จะมีองค์พญานาคล้อมรอบคือดูแลอยู่ตลอดทางนะคะจะไม่ได้ห่างทั้งองค์พญาครุฑก็จะดูแลอยู่ตลอด ค่ะ แล้วก็องค์ที่อาจารย์ได้บอกกล่าวก็ร่วมดูแลไปด้วยณวันนี้ เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวก็จะสอบถามเป็นคนๆเพราะว่าเรื่องราวดูเหมือนเราสอบน้อยแต่ว่าเยอะนะเรื่องราวถือว่าเป็นเรื่องที่เยอะเพราะว่าเป็นเรื่องราวที่ทุกคนอาจจะยังไม่เคยได้สัมผัสในแดน ทิพยากรตรงนี้ แต่ก็มีหลายท่านที่เด่นในเรื่องที่พยากรณ์ที่อาจารย์ก็เห็นนั่งอยู่หลายท่านอยู่ที่อาจจะทั้งรู้จักและไม่รู้จัก แต่ว่าในส่วนตัวตรงนี้ก็คือ พุทธองค์ท่านได้เชิญไป ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีและเป็นบุญที่ท่านได้มาบอกกล่าวหรือ พุทธธรรมนายหรือพุทธพยากรณ์ให้ทุกท่านณวันนี้ก็ให้ตั้งใจแล้วก็ปฏิบัติไปแล้วก็จะดีค่ะ